ต้องกราบประทานอภัยหาจังใดกะประท้วงขึ้นมาได้เนาะคุณแม่เนาะมื้อนี้ถือว่าเป็นงาน ชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วก็พร้อมด้วยมีการอุทิศถูกต้องเนาะจ้าเนาะซึ่งมีคุณแม่เจ้าภาพคือคุณแม่โส คุณแม่โสชำนาญเทถูกต้องบ่จ้า อันนี้แม่เจ้าภาพเนาะพี่ม่อมเนาะแล้วก็พร้อมด้วยคุณแม่ปานมาทีเส้นถูกต้องบ่คะ แล้วก็คุณแม่อองเกตชาติถูกต้องเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เฮ็ดบุญหาไผบัด ซื้อผู้ตายอยู่ใสจะแม่นไผล่ะเป็นผู้ล้มเสียหายตายเสียจากขออนุญาตเด้อจ้าเด้ออันนี้มีแต่ตะซื้อแม่เจ้าภาพบ่รู้ว่าสร้างนำทำบุญไปหานี่ไปหาไผ อันที่อ่านมานี่มีชีวิตอยู่เนาะแม่เนาะจ้ะอีพ่อใดก็ผู้เสียนั่นค่ะ อีพ่อปอง พ่อหมอนโอ้จ้ะว่าจังสันแน่ คุณพ่อหมอน <laughs> คุณพ่อหมอนผู้ที่ล้มเสียหายผู้ที่ตายเสียจากโลกจากเต้าจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกบางนาดับขันหาปล่อยว่างใส่ซื้ออีพ่อผู้ล้มเสียหายตายเสียจากให้อีกจากคนเนี่ยบ่ลืมมีแต่แม่เจ้าภาพเพราะฉะนั้นแล้วสร้างนำทำบุญขึ้นมาแล้วจังสี่ลูกหลานญาติพี่น้องพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพลูกเต้าอยู่กำทั้งลีจังได้มีความเกิดออดเกิดถึงอยากสร้างนำทำบุญไปหาส่งภาระไปให้ด้วยจิตใจอันเป็นห่วงอันนี้ลูกเต้าขออนุญาตเด้อแม่เด้อเป็นเกียรติในสำหรับเจ้าภาพสกอนเนาะให้หัวจักมองไปมองมา5-6 ทุ่มหาเพิ่นบ่ให้ลองดวงวิญญาณหายาวโลดว่าสั่นเพราะฉะนั้นแล้วเขาอกเข้าใจกันได้แล้วหมายความว่าจังไหนว่าตีพี่น้องคือมื้อนี้ญาติพี่น้องเพิ่นได้ทำบุญสร้างหาผู้ตายจะลดลวงคือคุณพ่อมอนผู้ประลมเสียหายผู้เปิ้นตายเสียจากปรโลกบางนี้ไปสู่ปรโลกบางนาดับขันหาว่าปล่อยว่างหมายความมาจังไหนว่าตีพี่น้องคือเมื่อนี้ลูกหลานญาติพี่น้องได้สั่งก่อกองกุศลเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อโอ้ทิศผลทำท่านออกส่งหาผู้ลาลาง โมทนาพากันสร้างตามแนวทางพุทธศาสตร์ความสามารถแก่กา ศรัทธา พร้อมจังกระทำ คุณแม่ปานคุณแม่อ๋องก็ดีพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพสุโกสุคนก็ดีเด้อบริจาคข้าวน้ำดอกไม้หมูอาหารไทยท่านปัจจัยให้แด่สงน้องเจ้าล่างมนทินความเศร้า งอใจให้หายสวงมัดเชราความตานีทั้งปวงได้กำจัดออกแล้วจังเห็นแก่ วดอกสวนบุญพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพี่เจ้าภาพเอ้ยหวังไอ้สร้อยกาตุนดอกนุนทรงอาสมใจไหม ว่าจังไดเอ่ย ขอเพลงอย่างก่อจ้ะ ภาพถ่ายวิญญาณหลักเอาตัวนี้เลยเตะใหญ่ หวังไอ้สร้อยกาตุนดอกนนทรงอาสมใจไหม ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อหมอน นามสกุลหยังก่อยแม่ จำปาเท ตายบ่บัดนี้ <laughs> เขียนมาใหม่ในเด้อจ้าเด้อตะพัดหูหนวกบ่ได้ยิน ดวงวิญญาณของคุณบ่มอนผู้เพิ่นมรณะตายจากโลกเฮาเนาะไปแล้วแนวว่าก็มาตายแขนคอ ว่าจะไหนใหญ่ เพิ่นเขียนซื้ออยู่ติจ้าบ่เปล่าดอก บ่ป่าปล่อยเท่าแก่เด็กน้มหน่อยก็ตายได้ว่ารังกันแม่เจ้าภาพพี่เจ้าภาพเอ้ยตายบ่ได้เลือกสันฐานะความจนมียังก็ตายเป็นผีดอกบัว ยังเจ้าเหลือค้างอีพ่อหมอนน้ำสกุลยังก็ใหญ่ ชำนาญเทนั่นหูลูกหนวกเขาก็ได้ยิน ค่ะ ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อสมรผู้เพิ่นมรณะตายจากโลกเขาเนาะไปแล้วแนวว่าก็มาตายนี่เข็นคอ ว่าป่าปล่อยแม่ยาเอ้ยเท่าแก่เด็กนุ่มหน่อยก็ตายได้ว่ารังกันตายบ่ได้เลือกสั้นฐานะความจนมียังก็ตายเป็นผีดอกบ่ยังเจ้าเหลือข้างเป็นกษัตริย์ของสางหอปางมีอำนาจเป็นข้าทาสสวงใสไผสิพ้นกะบ่มีละแม่นสิลบหลีกลี่อยู่ในเรือเพียนผาแค่ละเวหาลอยลมนาลอยลมเมฆบังยาบังพลคนในโลกากวงทั้งปวงเจ้าหน่อยใหญ่แม่ยาเอ้ยเกิดมาแล้วก็ต้องตายบ่มีไผสิคำป่าไปหน้าชั่วนิรันดร์ตายบ่ได้เลือกสั้นคนสัวหรือคนดีเด้อพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเด้อตายบ่ได้เลือกสั้นคนสัวหรือคนดีแม่พระสงฆ์องค์เชียง อดนอองค์พุทโธเจ้า ถึงเวลาก็ยังเผานิพพานังยังบ่อยู่แม่นละสิกูแล้วห้องอยากห้องท่าว่าสิคืนและแม่นสิให้สะอื้นดอกห้องหวนเจ้าหวนหา เบิดน้ำตา จักสามขันกะบ่หันมามองหน้าบัดนี้หวนขึ้นมาคุณไทย ในความดี ที่เพิ่นก็ ง ละผู้เป็นแม่เป็นพ่อเพิ่นได้เลี้ยงน้อลูกเต้า ได้สู้คำมาให้อาลำมองได้สู้คำมาให้อาลำมองมาเด้อยายโอ้ยโอ้ยน้อ โอ้ยน้อ โอ้ย นะโอ้ยละนา อันไหนก็ลูก ตนผู้ อันนี้ตนผู้ อันนี้ยะตนห่านเด้อมาเอาไหมละ สาธุอนุโมทนาสาธุบุญกับทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาทุกท่านเด้อคุณแม่เด้อนะคะรอบนี้ค่ะเพื่อเป็นเกียรติให้สำหรับดวงจิตวิญญาณของคุณหมอคุณพ่อหมอนของเฮานะคะขอเสียงปรบมือดังๆจากญาติพี่น้องเป็นเกียรติให้สำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยกองบุญกองกระกุศลที่สร้างน้ำทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้เนาะแม่เนาะคันอยากให้ลองดวงวิญญาณก็จังบอกเด้อเอ่ยเด้อเด้อแม่เจ้าภาพเด้อคันบอกให้ลองดวงวิญญาณเตยไปโลดคือจะงานอีพ่อบุญตานี่ก็บอกนะคะอะรอบนี้ภาพถ่ายวิญญาณหลักหนึ่งผลงานเพลงละกะเติดตนผู้เนาะจ้าเนาะอะมักแนวใดสั่งขึ้นมาเอาเด้อแม่เด้อ <coughs> อย่าเทศโดนไหลมายุรีหลวงพ่อเทศเบิดมือเบิดเว้นแล้วล่ะพนาได้หูหน่อยได้ยินอยู่ อันพี่น้องน้องกระทุ่มมาเบิดสุขคนบ่แม่ โอ้อีพ่อเขียนบ่มา พี่รัดพี่บออีแม่รอดแม่ใบ โอ้มาสุกูสุคนขออนุญาตนะคะเอ่ยเสยหน้าบ่เบิดขอบุญขอบคุณคุณแม่ทั้งโคกสะอาดนำเด้อจ้าเด้อทุกท่านพี่น้องสาสีเดียมพี่น้องตำบลบ้านย่าง พี่น้องน้องบอนก็ดีใกล้ชิดติดเที่ยงทุกท่านนะคะมาเป็นกำลังในอกในใจนะคะพิเศษสุดในสำหรับดวงวิญญาณของคุณพ่อหมอนของเฮาขอบคุณสำหรับคุณพี่ สองมือกราบกรานขอวิญญาณของพ่อ ขึ้นสู่สุขาวดี อย่ามีห่วงหลังรักสาวควันทูบลอยวนเหมือนห่วงคนรักเก่า หากชาติหน้ามีรักเรา คงไม่อับเฉา รังก่อน ขอให้วิญญาณรอรับวัน เราชื่นระทมมาตบสาวทุกคืนสุดฝืนหัวใจ อาวรณ์ คำแรงก่อนนี้ ลูกมีพ่อเคียงนอนมองเห็นภาพถ่ายอาวรณ์เห็นมุ้งเห็นมอนอ่อนใจ ลมโชยพัดผ่านดังวิญญาณของพ่อไม่หลับวนเวียนละเทียนน้อยโปรยดับมองเห็นภาพของพ่อยิ้มให้ ฝืนกลั้นน้ำตาเห็นภาพถ่า น้ำตาไหลคิดถึงทางเคยสุขใจเหลือภาพไว้แทนกายคนดี สองมือกราบกรานขอวิญญาณลอยลองขึ้นสู่สถานที่ทองรอน้องแดนฟ้า จ้าพี่น้ำตาเทียนลายลูกปวดใน หรือดีกราบภาพก่อนนอนทุกทีขอฝันถึงพ่อ ทุกคืนขอบคุณคุณแม่เจ้าภาพนะคะทีมงานเจ้าภาพเอาสุคนเนาะค่ะเนาะจ้ากันห้านั่นก็เขียนไล่สื่อให้น้องอีกเทือหนึ่งเด้อเด้อนะคะขอบพระคุณคณะเจ้าภาพขอบพระคุณคุณพี่ทั้งน้องโบนขอผลงานเพลงนี้แต่มืออยู่บ้านน้องใหญ่ แล้วก็สักแอพง อนุโมทนาสาธุบุญกับคณะเจ้าภาพของเฮาทุกท่านค่ะกับดวงจิตวิญญาณของอีพอของเฮาค่ะสถิตอยู่แผ่นแดนวิมานมองใดก็ดีเด้อนะคะได้ยินเสียงห้องเสียงเอิญลูกเต่าอยู่ทางนี้ตั้มตองให้ด่วนมาเนาะแม่เนาะเอ้าโศกเศร้าหลายมือหลายขึ้นแล้วบัดนี้โศกเศร้าแล้วบัดนี้มวนซื้อน้ำกันเนาะคุณแม่เนาะตนผู้จากบาทสะก่อนนะคะพี่น้องขอเสียงขอเสียง ลำโพงด้านซ้ายขอเสียง ก็มากะยากน้ำหางนี่ล่ะ ว่าแสละล่ะ ฮะ พ่ออยากปล่อยเอิดหงเอิดหาว่าจะบ่แม่ละบ้าละแผ่นแผ่นผู้หรือไปโยสาวขึ้นทางไกลวกพอใจไหลเล่ทางโนลองตีต้องดังมาไม่ไหวปะละมาไม่ไม่ใจหมอละแบงไม่แย่งหาตามต้องให้ใจ อยู่ใส่น้องน้องเสียงส่งรับตามดงตามป่าตามดอนพาพวกเขาเราพาพวกแกมปันละให้เอินมาแน่ทอนมากอดหอมแก้มมารอนมากอดหอมแก้มมารอนให้คนอ่อนสอนอายเคยรอมรมย้ำตัว ใส่ลมต้นผู้รังตามใส่ลมต้นผู้รังตามกำพูกันละบานไอ้เนา นางเสียงเออสละลำลมยันเยอะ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 ได้ยินละเอิดแน่บ่ดอน้องมารอพี่ชายคือเก่าถ้าสองเราจะได้มีเพศมา